ของของอุ้ยอุ้ยต้นนี้แห้งไงพี่น้อง
นั่นอีหลีอีหลี นั่นมาอีหลี
โอ้ยต้นนี้แห้งไงครับ
แต่ว่าอยู่ก็เห็นมัน
นี่ พี่น้องครับ อุ้ย
ใหญ่อีกแล้วครับท่าน
อุ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เอายกขึ้นอีกเนี่ยมันไปบ่ได้เออปุ้ยซ้ำฝ่ามือเบาโจเลยครับ เบาบอยไปเก็บผักบุ้งอยู่ครับ
แคป
เบิ่งพี่น้องโอ้ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เบาดินนะครับห้อยดินที่อีสานสวัสดีครับพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะครับพี่น้องทุกหม่องบอนนะครับ เมื่อนี้เบาดินนะครับเบาบอยเบาโจ มาลองยกปลาเบิ่งครับปลาหน่อยแลนหลายอยู่ครับมึง ฝนตกพายุเข้าเบิดคืนครับพี่น้องครับตอนนี้เฮาอยู่ลำห้วย
ขนาดใส่เกลือปูยังยาก
นะครับอยู่สะพาน แต่ว่าปิงก็หลายหลายพี่น้องครับ <laughs> ก็โอสาครับหาอยากหากินไป เราบินบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อเพราะว่าพายุเข้านะครับ สามสี่ มื้อแล้วนะครับฝากเป็นแห้งเอื้อแห้งใจให้บ่าวดินเด้อครับบ่าวบอยนำครับบ่าวโจนำครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะครับมาลุ้นนำกันครับ
ถ่ายคลิปอย่างเงี้ยก็เลยเราค่อยๆ
ครับพี่น้องมาลุ้นนำกันครับ
นี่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 
ว่าสิมีปลาบ่ครับพี่น้องครับ
นี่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  อู้อู้อู้
โอ ป้ลาซิวแก้วครับพี่น้อง
ชิวชิว
ปลาซิวแก้วครับฝนกระลิ่นครับพี่น้องครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟ
เอาเอาตรง
ซี บ่าวดินบ่าวบอยเด้อครับ
นั่นแหละ
บ่าวบอยกำลังตักเอาครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาโจเป็นผู้ยกครับ
พี่พี่น้อง
นั่น
ปลาอูครับพี่น้อง
มาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ
ได้ช็อตเดียวนั่นแหละ
โอ้พี่น้อง
เห็นปะ
เห็นเห็น
แต่ประวัติ
มาลุ้นนำกันครับ
ยกค่อย
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้อง บายยังเบาโจโอ้ยพี่น้องครับโอ้ยบาดดี พี่น้องโอ้
ว้า
โอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาซิวหางแดงอู้อู้แซ่บๆพี่น้อง
เขาจะยกค่อยๆ
ใส่ใส่เบาโจ้มาให้เพิ่นเบิ่งนะ
โกงค่อยๆ
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ พี่น้องป้องปายเด้อครับทุกหม่องบอนครับที่ให้การติดตามฮอยดินถิ่นอีสานนะครับบ่าวบอยคนชัย channel ครับ มื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจมาโยกครับ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อครับพี่น้องเพราะว่าพายุเข้า สามสี่ มื้อ ถ่ายทำก็บ่ได้ครับมายกก็บ่ได้เปียกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพากันมานะครับ หาอยากหากินตามวิถีชีวิตนะครับคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคนทุกหม่องบอนนะครับ
มีหอยเปียก
คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่นะครับกราบสวัสดีพี่น้องทาง YouTube นำ นะครับเบาต้นเบากรไปหาเห็ดไสน้อมื้อนี้
หาอะไรว่าฝนตก
ได้บ้านเพิ่นก็สิอาจสิหยุดตกแหน่
ถ้าหีพืชพายุเขาคัก
เบาตะเบาอันนั้นก็ไปหายกสะดุ้งอยู่แม่น้ำวังครับบ้านเพิ่นมีปลาหลายบ้านเฮาก็ แล่นมือแล่นมือบ่ครับเป็นมื้อนี้น้ำใหม่ครับน้ำใหม่รอบที่สี่แล้วครับพี่น้องพู้นปลาปลาใหญ่อยู่ตรงตรงกลาง ให้มาลุ้นนำ บ่าวโจเทียมันหน่วยมากเต็มบาท มีอีกวะมีอีกวะครับพี่น้อง เออ บาทได้บาทบ่
ว่าเขา
โอ
เอ้
มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ว่าหลายปานใด
บาทหลายบาทบ่ครับพี่น้องครับเลือกบ่ทันเพิ่น
ยกบ่ทันมันบ่จัก
โอ
อุ้ย
้ พี่น้อง
เห็นบ่
เคาะบ่เคาะเคาะ
เห็นอยู่ดอก ก็เอาใส่แยงต้อมๆแล้วก็เอาโซ่ พี่น้องมันเห็นแล้ว
บาทได้บาทบ่ครับพี่น้อง
อันนี้ก็เบิ่งซั่น
ครับ ปลาซิวหางแดงครับพี่น้องผม นี่ครับ
อู้พุ่นน่ะ
นั่นพี่น้องครับ ได้บ่ ยกก้นขึ้นให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ครับปลาซิวหางแดงครับ เนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
สลิดไง
ปลาสลิดไงพี่น้อง <laughs> ปลาสลิดใหญ่มาแล้วโอ
เกือบ้เกือบโยกขึ้นมาด้าน
ตัวบักใหญ่เลย ปลาดพี่น้องครับ ปลาสลิดใหญ่เลยครับอ่ะ
แคบแบบวะ
ตักตักวาวโจ มาแล้วครับมาแล้ว
แคบแบบเด็ก
ไปเบิ่ง ปลาดพี่น้อง ตีนท้องตีนท้องคุณนะ
ความใหญ่
ใหญ่อีหลีครับซ้ำฝ่ามือเลยครับ
เบิ่งฝ่ามือ
โอ้
โถงามพร้อม
มัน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 ครับ
ปลาน้อย
อ่าพี่น้อง สองตัวครับลูกปลาสลิดครับ บ่ครับแม่มีแต่ปลาหน่อยๆครับแม่ แม่ได้บ่
ได้หลายหลาย
นี่ทำไม
<laughs> ครับผม ครับแม่เพิ่นมาแตะยามตรงครับ
เอาใส่มาใส่หมองนี้เป็นตะถือมีแค่แม่เลย
อื้ออื้อ โอ้
ปลาหมา
ปลามัดปลามัดปลามัด
ปลาหมาปลากัด
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
ปลาคุยล่ามหน่อย
โอ้ <laughs> เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้องครับ
ลูกปลากันจนใหญ่
มันบ่มันบ่พี่น้องโอ้ปลาซิวน้อยคือหลายแท้ สิหมานบ่ น่านพี่น้อง สองตัวครับสองตัว สองตัวครับพี่น้องครับ อ่าสองตัวครับ
เดือดกับปลาสู
มื้อนี้ยกสะดุ้งเอาปลาน้อยครับปลาใหญ่กะ มาถือกอยู่ครับพอได้อยากได้กินอยู่เด้พี่น้องครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศนะครับ ปลาน้อยก็เอาไปหมกครับปลาใหญ่เราก็เอาไว้ปิ้งครับ บรรยากาศ ครึ้มเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง บ่มาหาก็บ่ได้กินครับบ่าวดินบ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อแล้วครับ พายุเข้าฝนตกแบบแรงพี่น้องผมมื้อนี้ก็สิ ซาๆลงแหน่ล่ะครับ
จริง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 
เจอรถเหยียบขี้แตก โอ้ยปลาขาวเนี่ยตัวนึงน่ะ ปลาขาวปลาขาว
ปลากระไทย ถอยวางหานี่ได้นี่จนมันใหญ่
อืม งามนี่ อืม
มาจังได
ปลายังโอ้โอ้สองตัวพี่น้อง
สุด
ปลากระสูดปลาสลิดสามตัวสี่ตัวครับ
สาม
นั่น มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับปลาเริ่มมาแล้วครับ
สลิดน้อยหนึ่งตัว
นั่นปลากระสูบหนึ่งครับ มันครับมัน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  โอ้ ปลา ลุ่นลุ่นลุ่นครับลุ่นลุ่นมีบ่มีบ่มีบ่
โอ้
โอ
ยบาด
้พี่น้องครับ
มันออกเบิด
ปลาหน่อยซุ่มหลอดกระหลอดครับมืออื่นเบ้าดินสิเอาเส้นที่ที่ลงมาครับมันหลอดพี่น้องปลาแก้วหลอด นี่สะดุ้งเส้นเครื่องครับ
เส้นสามเลย
เส้นสามเหรอ เส้นสามเหรอ
เออเอาโลดเก็บโลด
อ่า อ่านี่ครับ
อันเท่ากับผากเสียงใส่
ปลายังปลายังมาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย ก็ดีสองตัว
ลูกปลาสลิดลูกปลาสลิดลูกปลากระเดิดครับ อืม ครับ ขึ้นเขาแล้ววะ โอ้ยพี่น้องปลาสลิดมาอีกแล้วครับ
มันมาอีหลีเว้ย
มาเว้ยบ่อนกำลังบ่อนมาพี่น้อง
แคบหรอปะ
ไอ้เห็ด พี่น้องเบิ่งเนี่ยบาทนี่สามตัวครับพี่น้องครับ
แคบนะ แคบนะ
บาทนี่สามตัวพี่น้องเบิ่งเออตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ครับผมมาลุ้นน้ำกันอีกครับ เพราะว่ามันไปเป็นหมู่แล้วปลาสลิดนะ คือเขาเอาบ่ทันมันไงมันกำลังสิเข้ามา
ฝุ่นฝุ่น
ไปเป็นหมู่ใหญ่พุ่นพุ่น
ฟ้าที่หอโตมัน
ของของอุ้ยอุ้ยต้นนี้แห้งไงพี่น้อง
นั่นอีหลีอีหลี นั่นมาอีหลี
โอ้ยต้นนี้แห้งไงครับ
แต่ว่าอยู่ก็เห็นมัน
นี่ พี่น้องครับ โอ้ย
ใหญ่อีกแล้วครับท่าน
อุ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เอายกขึ้นอีกเนี่ยมันไปบ่ได้เออปุ้ยซ้ำฝ่ามือบ่าวโจเลยครับ บ่าวบอยไปเก็บผักบุ้งอยู่ครับ
แคป
เออพี่น้องโอ้ อ่า มาแล้วมาแล้วครับนึกว่ามันสิบ่แล่นได้พี่น้องมื้อนี้ ได้แล้วแล้วครับปลาสลิด บรรยากาศครับพี่น้องน้ำก็ไหลดีครับฝนก็รินครับ
กินแล้ว
มาอีกบ่พี่น้องมาอีกบ่ครับ เฮ้ยลูกมาตัวนึง <laughs> ครับ
มันยกปลาสะดุ้งน้ำกันครับพี่น้องครับผม
เขาบ่เขาบ่เขาบ่บ่เขา
โอ้ ปลาซิวครับปลาซิวปลาซิว
เฝ้าจุ่มเฝ้าจุ่ม เห็นปลาสลิดพี่น้องมาหานี่บวนบวนมากครับ
มาครับเอาลงครับ
สองโตมู
มาตรงนี้ครับ
ผมลงลงลง
เอาขึ้นเร็วโพดว่าจักดอก หลุนเอาปลาสลิดพี่น้อง เขาบ่เขาบ่เขาบ่ เขาบ่โอ
โอ้
้
อร่อยอร่อย
เอาลูกมันเถอะครับเอาลูกมันก่อน เอาลูกมันครับพี่น้อง
ไปน้ำกันครับพี่น้องผม
หาอยากหากินน้ำกันเด้อพี่น้องม่วนๆน้ำกันครับบ่หาก็บ่ได้กินครับพี่น้อง มื้อเช้าบ่าวดินไปเอาปลาเบือนมื้อเช้านี่ ได้หลายตัวอยู่ครับปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ อ๋อมันขาอีหยังนั่น เฮ้ย
โอ้ย สิ
เขาบ่เขาบ่ครับ โอ้
กระเดดลวด
ลูกมันสลิดปลาสลิดมีอยู่ปลาสลิดนั่น
บาสลิ
นั่นเด้ตัวหนึ่งน่ะเห็นบ่นั่น
เออสอง
สองตัว
แม่นบ่อยู่
แม่น เป็นฝนตกแล้วพี่น้องครับ ฝนเริ่มมาแล้ว โอ้ ตกแบบแห้งเลยพี่น้องครับ นี่แหละครับชีวิตการหาหาขากินครับ โอ้ย ตัวจะได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งครับลำบากตากตำ แล้วเขามาอีกโอ้ยพี่น้องครับ โอ้
มันมาน้ำหนาวน้ำฝนบ่
บาทนี่พี่น้องเอ้ยเอาตักตักตัก
กับปลาขาว
โอ้เบิ่งพี่น้องครับ
ปลาปลาสอยหน่อย
เบิ่งครับพี่น้องครับงามๆครับ
หึมายศ
โอ้ปลาตะเพียนครับพี่น้องครับ ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปลาตะเพียนครับอ่า
ไม่ว่าเป็นปลาสลิด
นี่ปลาโจ้เลยปลาตะเพียนครับ โอ้ปลาตะเพียนตัวงามอยู่ครับ เหมือนกันครับ อ่า บาทเล็กบาทน้อยครับ ฝนก็ตกแห้งครับพี่น้องครับ ฝนก็กำลังตกครับ ปลาสลิดหมูนั่นบ่เข้าบ่พี่น้อง อืมนี่ก็ปลาขาวครับ อู้ปลาซิวพี่น้องก็มันหลายคัก ติดน้ำสะดุ้งเต็มเลยพี่น้อง หลุนน้ำกันครับ ฝนกระตกแค่ครับพี่น้อง โอ้หนึ่งตัวครับ ฝนกระตกแห้งครับ พี่น้องฝนตกแห้งครับ นั่นครับ โอ้บรรยากาศ หนาวก็หนาวครับพี่น้องผม ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจในเด้อครับพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วกะ กดติดตามบ่าวดินบ่าวบอยในเด้อครับพ่อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ
ตกลงมาไม่เป็นใหญ่เลย
ฝนตกปานใดก็ได้มาเฮ็ดคลิปมาหาอยากหากินเด้อพี่น้องครับ ปลาสลิด ปลาหยังบ่าวโจ
เฮ้ย
โอ้ปลาเสียทงปลาเสียทงหนึ่งตัวครับผม หมูบักไงนึงมาข้างหน้าเจ้าบังคะนี่ เขาบ่เขาบ่
เขาเขาเขา
เขาบ่โอ้ยเขาพี่น้องโอ้ย เบิ่งพี่น้องครับ
ทายท่านบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องครับโอ้ยครับ เอาตักเบาเจ้าเบาตักตัก โอ้
เราก็เห็นใครไม่ได้เลย
เห็นมันบุญมา หมูบักไงเลยพี่น้องเอาบ่ท่าน
หาโต
เบิ่งครับ ห้าตัวครับห้าตัว ครับผม
ดึงออกมาขนาดนี้นะ
ต้องหันปลาหมูปลาสลิดบุญมาตัวหนาครับ ม่วนม่วนมาได้หาตัวครับเมื่อกี้นี่ครับ ขอบคุณแห้งเอื้อแห้งใจจากพี่จากน้องนะครับ พี่น้องทางฝั่งลาวนำนะครับ เอื่อยอายไส้ยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยขวัญชัย channel นะครับ เป็นกำลังจิตกำลังใจให้ลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุคนด้วยดีเสมอมา ฝนกระตกพายุกะเข้าพี่น้องเข้ามาในมื้อที่สามแล้ว นะครับ ขอบคุณแห้งเอื้อแห้งใจพี่น้องที่เมตตา เป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจนะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับ พี่น้อง กล้องกะเปียกน้ำพี่น้อง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สุขุสุขคนเด้อพี่น้องผมสวัสดีครับ